3 2 1ว้าว ว้าว เคยสงสัยกันไหมครับว่าในเกม Minecraft นอกเหนือจาก Dimension ของ Overworld Nether และก็ The End จริงๆแล้วมันยังมีอีกหนึ่ง Dimension ที่ยังไม่มีใครค้นพบมาก่อน เอโยทุกคนนะครับก็ลุงจีแล้วนะครับแต่ใน part นี้นะครับเราจะไปไขปริศนาถึงมิติที่ 4 ของเกม Minecraft ครับเป็นมิติลึกลับที่น้อยคนจะได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมเยือนลุงเชื่อว่าใครหลายๆคนคงเคยเห็นภาพนี้ไปแล้วนะครับเป็นภาพสิ่งก่อสร้างที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายๆกับประตู portal ที่อยู่ใน Ancient City ของ Biome Deep Dark และนั่นก็นำไปสู่ปริศนาที่ว่ามันเป็นสิ่งก่อสร้างที่มีจุดประสงค์เพื่ออะไรกันแน่ บางก็บอกว่ามันเป็นสิ่งก่อสร้างที่ปล่อยทิ้งร้างไปคู่ๆกับ Ancient City เฉยๆไม่มีอะไร บางก็บอกว่ามันเป็นเหมือนกับรูปปั้นของ Warden เพราะว่าลักษณะปากของ Warden มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งก็เป็นลักษณะที่คล้ายๆกับสิ่งก่อสร้างที่ว่านี้ แต่หลายๆคนก็เชื่ออีกหนึ่งทฤษฎีครับ เป็นทฤษฎีที่ว่ากันว่ามันคือประตู portal ไปสู่โลกอีกโลกหนึ่งของเกม Minecraft และที่สำคัญครับ ตอนนี้ลุงรู้วิธีที่จะพาทุกคนไปที่โลกที่ว่านี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ลุงจะพาทุกคนไปค้นพบมิติที่ 4 ของเกม Minecraft กันครับ ซึ่งไอ้เราจะไปโลกที่ว่านี้ได้นะครับ เราจะต้องมีอุปกรณ์ที่ต้องโหดพอสมควรเลยล่ะ เพราะว่าโลกที่ลุงจะไปนั้นมันค่อนข้างที่อันตรายอย่างมาก อย่างณขณะนี้ลุงได้เตรียมชุดเกราะ Netherite แบบ full set เลยนะฮะ มาเตรียมเลยเตรียมเลยไม่ใช่ เอามาสิ โอเค เอามาเรียบร้อย หลังจากนั้นเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ Enchant ด้วยครับ ขอ XP หน่อย นี่จัดมา เราต้อง Enchant เกราะให้แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ เพราะว่าเราจะต้องต่อกรกับ Warden เสียก่อน เพราะเราจะต้องเอาหัวใจของ Warden มาใช้ในการจุดประตู portal เดี๋ยวอันดับแรกเราจะตีบวก item ก่อนครับ ซึ่งมันจะต้องใช้เวลากันสักนิดนึงครับ ตัดภาพก่อนเลยฮะอันดับแรก หลังจากที่เราได้ enchant ไปประมาณ 3 ปีเศษได้นะครับ แล้วก็ได้ enchant เกราะที่แข็งแกร่งที่สุดณขณะนี้แล้วนะครับ Protection 4 แล้วก็ Unbreaking นะฮะ อันนี้ติดอันนี้ด้วย Swift Sneak นะฮะ เวลาเรากดยงมันจะได้แบบชิลๆหน่อย แน่นอนเกราะอย่างเดียวมันไม่เพียงพอหรอกครับ เราต้องมีอาวุธที่เทพมากๆ ซึ่งนี่ฮะ ดาบเทพ ขวานเทพ ขวดยาครับ strength เอาไว้โหด เอาไว้สุด เรามี crossbow แล้วก็มีโล่กันเอาไว้เผื่อฉุกเฉินนะครับ แล้วก็อาหารที่เราจะเอามาใช้วันนี้คือแอปเปิลทอง enchant นะครับ ที่เขาดอกจันว่าในวิธีใน คู่มือการใช้งานนะว่าต้องใช้อาหารที่ค่อนข้างจะเทพพอสมควรเลย เราก็เลยขนมาหมดเลยครับ trident ก็เอามาด้วยนะฮะ Ender Chest เราเตรียมเอาไว้ในยามฉุกเฉินแล้วกัน ประมาณนี้ละกันนะ เมื่อพร้อมแล้วนะครับแหมเป็นเวลากลางคืนด้วย เราซดยาก่อนเลย และเตรียมพร้อมในอีก 3 2 1อุ้ยเอาแล้วมาอิงก่อนเลย เอาสิเอาสิแอปเปิลทอง enchant พร้อมมาเลยวันนี้ มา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  มองไม่เห็นเลย ไม่เอาไม่เอาโอ้โห นี่เกาะเทพนะเฮ้ย ไม่ไหวว่ะเอามาก่อนเอามาก่อนโอ้อะไรเนี่ย Sneak 100 ไม่เคยได้ Advancement มาก่อนเลย ลืมไปว่าอัปเดตใหม่เขามีนี่ด้วย Sonic Wave นั่นมัน Sonic Wave ใส่เรา ครึ่งหลอดเหรอเมื่อกี้ เพิ่งเห็น บ้าไปแล้วอู้ ไม่ธรรมดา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 เหรอไม่กลัวเว้ยไม่กลัวนี่ขนาดของเทพนะไม่อยากนึกถึงเอาชีวิตรอดตัวเองเลยไม่อยากนึกถึงเลยฮอต4นะเว้ยฮอต4นะเว้ย โอ้โหดู Sonic Wave พลังของมันโอ้โห ไม่ตายเรื่องมันเท่าไหร่เนี่ยมันเยอะกว่าไอ้ Dragon ชัวร์เลยเนี่ยโอ้โห เรียบร้อย โอ้ ใช้เป็นทองไปประมาณ3ลูกได้ นี่ฮะเราก็จะได้เจ้าสิ่งนี้มาครับ Heart of the Deep ครับนี่ฮะนี่คือกุญแจสำคัญในการที่จะต้องไปเปิดประตูที่ว่านี้กันนะครับแต่ช้าก่อนครับเรายังไม่เสร็จสิ้นกับ Warden ครับเพราะว่า Warden มันยังไม่ drop อีกหนึ่ง item ที่เราต้องการจริงๆนั่นก็คือ อะไรวะ เราต้องการสิ่งที่เรียกว่าเป็น Warden Carapace หรือเป็นเหมือนกับกระดองของ Warden นั่นแหละนะฮะซึ่งมันจำเป็นจะต้องเอามาตีบวกกับเกราะที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่เองเนี่ยนะฮะเกราะที่เรา enchant ไปแล้วเพราะฉะนั้นอีกสักตัวก็แล้วกัน เรียบร้อย นี่แหละครับเราได้สิ่งนี้มาแล้วครับ Warden Carapace หรือกระดองของ Warden เราได้ Warden Carapace มาปุ๊บนะเราจะต้องเอามา craft กันก่อนนะครับซึ่งวิธีการ craft นั้นเราจะต้องใช้Phantom Membrane นะครับซึ่งได้จาก Phantom แล้วเอามา craft แบบลักษณะคล้ายๆแบบนี้นั่นเองนะครับนี่ฮะแบบนี้ปึ๊บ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 แล้วก็ วางเหมือนคำ TNT แต่ไม่ใช่นะแต่คล้ายๆกันแล้วก็เอา Warden Carapace มาตรงกลางปุ๊บ เราก็จะได้สิ่งนี้ครับ Reinforced Echo Shard ซึ่งนี่แหละฮะคือสิ่งที่เราจะต้องเอามาตีบวกกับเกราะของ Netherite ของเรานอกเหนือจากมันจะตีเกราะ Netherite ได้แล้วมันยังสามารถตีบวกกับอุปกรณ์ Netherite ได้เช่นกันนี่ครับ อันดับแรกเราจะใช้หมวกก่อนหมวกสำคัญมากเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องเตรียมไว้เลย เอาหมวกมาแปะปุ๊บแล้วก็เอา Reinforced มาวางปั๊บนี่ฮะ เราก็จะได้หมูเขา Warden มาติดในหัวเลย Warden Helmet นะฮะนี่คือ หมวก Warden ลุงเรียกง่ายๆกันแล้วกันนะไหนลองใส่ดูซิฟับ นี่มีเขาด้วยไม่ใช่เขาควายใช่ไหมถือว่าเป็นเขา Warden กันละกันนะครับอย่ามองว่าเป็นเขาควายนะเดี๋ยวเสียภาพลักษณ์หมดนะครับนั้นเราก็เตรียมมาตั้งเยอะแล้วเราก็จะลองตีบวกทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีเลยนะครับมาลองเลยกันละกันเอาละภารกิจต่อไปเราจะไปกันที่ Ancient City นะครับลุงจะเริ่ม teleport ใน 3 2 1 นี่ครับโอ้โห ไม่คุ้นเลย ไม่คุ้นเลย <laughs> อัปเดตมาตั้งสักพักแล้วแต่ก็ยังไม่คุ้นเลยนะครับเอาละฮะเดี๋ยว เราไม่มี Night Vision เนาะงั้นก็ ไม่เป็นไรไปในสภาพนี้แหละนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปครับเดี๋ยวเราจะต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนเอ้า หัวใจลุงหายไปไหนอะ เดี๋ยวลุงเอาหัวใจไปไว้ไหนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอ้า เฮ้ยหัวใจหายโอเคลุงได้หัวใจมาแล้วนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าก่อนที่เราจะจุดประตูนี้ได้นะครับเราจะต้องเคลียร์พื้นที่กันก่อนสะอาดเรียบร้อยเราจะเริ่มจุดประตูกันนี้เลยครับ3 2 1ว้าว ว้าว ในที่สุดครับปริศนาที่หลายๆคนสงสัยมานานก็ถูกไขเรียบร้อยนะฮะ ประตูนี้มันจุดได้ครับและสิ่งที่อยู่ข้างในนั้นคืออะไรไม่มีใครรู้ครับลุงก็ไม่รู้มันคืออะไรบ้างนะข้างในนั้นอ่ะลุงยังไม่รู้นะฮะยังไม่เคยเข้าไป ไป เอาแล้ว หนึ่งเฮ้ย ว้าว ว้าว what โอ้โห เหมือน Nether แต่ไม่ใช่ เราอยู่ไหนอันนี้ประตูเหมือน Nether เลยแต่ว่าเราไม่ได้อยู่ใน Nether ฮะกด shift ไปก่อนเพื่อความปลอดภัย เพราะลุงมั่นใจว่า พี่แกน่าจะอยู่แถวนี้แหละ Warden เนี่ยโอ้โหนี่คือบล็อกอะไรอะเราขุดได้ไหมอะ ขุดนะฮะ นี่คือ มา gloom skull โอ้โหยังคงเป็น skull อยู่นี่อะไรอะ อันนี้คือ gloom slate นะครับโอ้โหเอาแล้วไง ไม่ธรรมดาแล้ว ไม่ธรรมดาซะแล้วเราจะลองสำรวจเท่าที่จะทำได้กันแล้วกันนะครับ อุ๊ยอะไรเนี่ยนี่อะไร ขุดได้ไหม ขุดไม่ได้นะฮะ ลองยืนได้ไหม อุ้ยเอางี้เลยเหรอเอาจริงนะลุงไม่กล้าลงไปที่น้ำเลยเพราะว่าน้ำมันดูมันมีอะไรบางอย่างในนั้นแน่ๆสัมผัสได้ ลุงสัมผัสได้ถึงความผิดปกติในนั้น นี่ฮะ ตอนนี้ยังไม่ค้นพบ สิ่งผิดปกติอะไรทั้งสิ้นนะฮะ เราอยู่กันที่ไหนเรากด F3 ดูซิเราอยู่กันที่ ไหนวะเนี่ย Overcast Column นี่คือไบโอมลึกลับที่ไม่มีใครค้นพบมาก่อน ผมก็ไม่เคยค้นพบที่เพิ่งเจอครั้งแรกเลยเฮ้ยอะไรอ่ะ มันมี เอาแล้วไง เราเจอบล็อกที่คุ้นเคยครับเราเจอบล็อกที่คุ้นเคย เอาแล้วไงเดี๋ยวลงไงเนี่ยลงก่อนค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลง โอเคค่อยๆลงนะโอเค โอ้โห คุณเห็นนั่นไหม คุณเห็นนั่นไหมมันซูมไม่ได้ต้องใช้วิธี basic โอ้โห phantom นี่ฮะ แล้วก็มี Sculk Sensor เซนเซอร์เต็มไปหมดเลยคุณดูข้างล่างดูเห็นไหมเนี่ยเซนเซอร์เต็มหมดเลยเว้ยมี phantom อย่างนี้ด้วยนะครับ โอ้มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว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 มาเหรอมาเหรอ Warden ไม่ใช่ Warden ใครวะ Phantom ไอโดนด้วยถ้าเป็น Phantom เราไม่กลัวนะครับแต่ถ้าเป็น Warden เมื่อไหร่นะเราวิ่งทันทีนะ นี่ ทดสอบดาบครับฟะเรียบร้อย1ช็อตตายนะฮะคุณผู้ชมเราจะไปกันดีไหม ลุงไม่ค่อยกล้าแต่ว่ามาถึงขนาดนี้แล้วนะฮะ ไปลองดู ลงได้ไหมเนี่ยอยากรู้ อ๋อลงได้เป็นน้ำธรรมดา โอ้ค่อยยังชั่วแต่เราก็จะใช้วิธีนี้แล้วกันนะครับเดินไปวางบล็อกไปแล้วเดินไปพอลุงมันจะถ้าลงน้ำปุ๊บเซนเซอร์น่าจะลั่นทันทีนะฮะนู่นดูดิโอ้เซนเซอร์เต็มหมดเลยอะอะไรอะ คุณเห็นนั่นไหมอะ มันคืออะไรวะ ไม่ใช่ Warden นะเดี๋ยวดูมันคืออะไรมันซูมได้เท่านี้จริงๆอะ Give G-Sword Telescope เอ้ยไม่ใช่มันชื่ออะไรนะไอ Spy Glass Spy Glass มาเอาละลองจะดูนะฮะปุ๊บ What the heck is this เดี๋ยว มันคือบล็อกเขมือบได้เหรอวะ เอ้ยอะไร อะไร อะไร Phantom ใช่ไหมกด F3 ดิมันคืออะไรที่เนี่ยเราคืออยู่ที่ไหน เราอยู่ที่แป๊บหนึ่งฮะขัดจังหวะครับ ขัดจังหวะฮะเราอยู่ที่ Other Side Deep Land ครับนี่ฮะนี่คือชื่ออย่างเป็นทางการครับเราประกาศเลยครับเราอยู่ในมิติแห่ง The Other Side ครับ ซึ่งนี่แหละครับคือมิติที่4ของเกม Minecraft ที่หลายคนยังไม่เคยค้นพบมาก่อนจริงๆเนี่ยถ้าลุงเอาเอฟเฟกต์ไอ้ Night Vision ออกเนี่ยขอลองหน่อยสิลอง Clean Night Vision นะ นี่คือสภาพความเป็นจริงนะฮะแบบไม่มีเอฟเฟกต์ถ้าเราถอดหมวกปุ๊บ โอ้โห no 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 ใส่ด่วนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ brightness ยัง brightness แล้วอู้ย สุดๆแล้วเนี่ย โถ่เอ้ยยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ยังไม่ค้นพบครับ ซึ่งหน้าที่นั้น มันอยู่ที่คุณผู้ชมแล้วล่ะครับว่า คุณผู้ชมจะค้นพบอะไรอีกเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรลุงว่าน่าจะ ค้นพบไม่หมดแน่ๆวันนี้ลุงขอไป2อย่างแล้วกันคือตรงเกาะตรงนู้นตรงกุ้นนะฮะตรงนู้นที่มี Warden ไม่ใช่ Phantom บินวน นะครับแล้วก็มีเถาวัลย์ อะไรอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวเราจะลองไปดูนะฮะมีแร่ด้วยอ่ะขุดได้ไหมอ่ะ เราขุดแล้วมันคืออะไร Skull Stone Lapis โอ้โหเป็นแร่ Lapis ระแวงหน้าระแวงหลังอะเนี่ย แน่ มันมาไม่หยุดเลยว่ะ มันมาไม่หยุดเลยว่ะ Phantom อ่ะ โอ้เสียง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  ใจเย็นๆพวกคุณอะไรเนี่ย อะไรงูเหรอ งูเหรออะไรวะเนี่ย โอ้ตะขาบใช่ไหมเนี่ยไอ้นี่ก็ กัดไม่หยุดเลย Phantom เนี่ยโอ้ยโอ้แพ้ทางสัตว์เลื้อยคลานนะเอาจริงๆนะ ไม่ชอบนะไม่ชอบสัตว์เลื้อยคลานนะ นั่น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 น่ะดูดิเอ้ย ขนลุก โอ้มันก็เต็มหน้าจอเลยเนี่ยโอ้ยอ่ะเราต้อง ปล่อยจอยไอ้เจ้า phantom แล้วล่ะเพราะว่ามันเกิดไม่หยุดจริงๆนะเราจะกด shift ไป ถ้าตะขาบมา นั่นน่ะตะขาบลุงเรียกตะขาบแล้วลุงไม่รู้มันชื่ออะไรนะ ลุงจะวิ่งนะ ไม่อยากเห็นเลยอะมองอย่างอื่นแล้วกัน นี่บล็อกอะไร นี่คือ Skull Stone เป็นหินนะ เฮ้ยบ้าเฮ้ยนี่ Minecraft นะไม่ใช่เกมผีไอ้บ้า แต่ทำไมมันเหมือนเกมผีจังวะ โอ้ โอ้ คือมันคืออะไรกินแอปเปิลก่อน โอ้ยไอ้ โอ้โอ้มันขยับแล้วมันขยับแล้วมันขยับแล้วไม่เอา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 ขนตุ่นลุกขนตุ่นลุกขนตุ่นลุก โอ้โอ้เก่งแล้วเนี่ยเก่งแล้วเก่ง <laughs> อันนี้คืออะไรอ๋ออันนี้คือกระดูกนะครับ ไม่ไหวแล้ว เคลียร์ดิยังไงสิเดี๋ยวก็ปิดซะเลยนี่มาดูกันครับเราขออนุญาตออกจากโอ้ <laughs> ขนลุก โอ้ยคุณดูมันดี คุณดู เอ้ยมันคืออะไร scorpion เหรอไม่รู้มันคือตะขาบแหละมั้งลุงว่า โอ้ยไม่มีเสียงเป็นเสียงแตกก็เฉยๆโอ้มัน drop อะไรอ่ะ drop อะไรอ่ะ Skull Bone เดี๋ยวเราจะลองดูชื่อเขานะว่ามันคือชื่ออะไรกันแน่ โหชื่ออะไรเนี่ย เซนโอ้โห Centipede เหรอ <laughs> ไม่รู้ลุงเรียกตะลุงขอเรียกตะขาบแล้วกันอ่ะขอตั้งชื่อสถาปนาชื่อใหม่ให้เขาตะขาบอันนี้คืออะไรเอ่ยนี่คือ stone เฉยๆนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเถาวัลย์ที่อยู่ใน biome เหล่านี้อ่ะมาดูกันว่านี่คืออะไร เดาว่า เหมือนรังไข่เลยอะ Skull Gleam อ่านถูกปะวะ Gleam เหรออ๋อ Gleam เป็นแสงนะก่อนหน้าจะจากกันไปคุณผู้ชมครับมันมีอีกที่หนึ่งที่เรา เห็นตอนแรกนี่ตรงนู้น เราเห็นอะไรที่มันเขมือบได้เราบินไปเลยแล้วกันนะเพื่อความรวดเร็วนี่คืออะไรเอ่ยรู้สึกว่าหน้าตาน้องเนี่ยมันเคยเห็นมาแล้วนะในบ๊อบโหวต Snapper โหแค่ชื่อก็เหมือนกับเครื่องถอนเล็บยังไงไม่รู้เลยอ่ะไหนดูซิว่าน้องจะ drop อะไรถ้าเราตีน้องนะครับ ไม่มีเสียงเหมือนกันโอเคไม่มีเสียงไม่มีเสียง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จริงๆถ้าเรา survival นี่เราจะรู้เรื่องเลยนะมาลองดู เป็นไง เฮ้ยน้องดู <laughs> น้องมัน summon เพิ่มมาโอ้ยขาลอย <laughs> อุ้ยเข้าใจแล้วทำไมเวลาคนเขากลัวอะไรกันเขาจะต้องทำห่อตัวเล็กๆไว้ โอ้เข้าใจละเข้าใจละ อะไรเนี่ยทำอะไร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 ไอ้ phantom นี่ก็ชอบขัดจังหวะ โอเค น้องไม่ drop อะไรนะถ้าที่ลุงสังเกตมาสักพักหนึ่งแล้วน้องไม่ drop อันนี้คือ glowstone ป่ะเนี่ยอ๋อ amber crystallized amber นะครับ โอเค